สวัสดีครับ ผมชูชัยมิมคณีครับ บอร์ดบริหารเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับ
ครับอ่าเกมในวันนี้เป็นไงบ้างครับ
เกมวันนี้ก็ ผมคิดว่าลูกทีมทำเต็มที่แล้วครับ แล้วก็เกมสุดท้ายด้วย ก็ให้น้องๆ เด็กๆเล่น ก็ก็ภูมิใจนะครับว่าอย่างน้อยบางคนปีหน้าก็มีโอกาสที่ได้ลงเล่นชุดใหญ่เหมือนกัน ก็ไม่ผิดหวังครับ
ครับ
สกอร์ออกมาก็ อย่างที่ตามคาดครับ
ครับอ่าแผนงานต่อไปหลังจากเนี้ยครับอ่าจะกลับไปพูดคุยกันยังไงบ้าง
คือตอนนี้เราก็เริ่มแผนงานกันแล้วนะครับ คือเอ่อปูสำหรับปีหน้าแล้วว่าจะทำกันยังไง ต้องมีบอร์ดบริหารใหม่ ต้องมีนักเตะใหม่ คือตอนนี้เราเริ่มวางแผนกันแล้ว เพราะ อย่างแชมเปี้ยนลีกเที่ยวเนี้ยสอนเราหลาย ๆ อย่างว่า เออมันต้องมีอะไรที่ต้องแก้ไข มีอะไรต้องส่วนอื่นที่ต้องมาร่วมกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับอ่าในเรื่องของตัวโค้ชเองอะครับอ่าตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
โค้ชตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้ก็ กำลังหาอยู่ครับ แต่ว่าใครสนใจก็ลองยื่นโปรไฟล์มาได้นะครับ ฝั่งเราไม่มีไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับว่าลองยื่นโปรไฟล์มาดูแล้วก็มาว่ากันว่าจะไปกันยังไง
ครับอ่าสุดท้ายพูดถึงแฟนบอลเมืองเลยเอง
ก็ปีนี้ก็ต้องขอโทษแฟนบอลเมืองเลยนะครับ ที่ทำให้ผิดหวัง แต่ว่าทุกคนผมก็เชื่อว่าทุกคนเสียใจหมด แต่ว่าปีหน้าเราสัญญาว่าเราจะกลับมายิ่งแข็งแกร่งขึ้นครับ
โอเคครับเรียบร้อยขอบคุณครับ
ครับ ผมครับ